พามาดูเครื่องบินเทรนเนอร์ขนาดปีก หนึ่ง เมตรนะครับผม อันนี้เป็นงานไม่ทำสีนะครับ เป็นงานโฟมดิบๆนะครับ ลูกค้าก็นำไปขัดสีเองนะครับผม แล้วก็ติดสติกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็น ทำ aileron ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกปีกนะครับ ส่วนด้านหลังฟินหางแนวตั้งกับแนวนอนก็จะทำเป็น ชุดเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับผม ติดเทป ใยสับปะรดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าก็จะ mark ตำแหน่งของมอเตอร์ให้ทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องบินเทรนเนอร์ขนาดปีก หนึ่ง เมตรนะครับ ตัวนี้ สามารถนำไป ใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็ติดด้วยเทป โอ พี พี หรือ สติกเกอร์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ปีกตัวนี้ก็สปาฉากอลูมิเนียมให้เรียบร้อยนะครับผม ติดให้เรียบร้อยเลยนะครับ แค่นำไปขัดกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน กับ เบอร์ หนึ่งร้อย ก็สามารถติดสติกเกอร์ทำลวดลายสี ติดอุปกรณ์ชุดไฟบินได้เลยนะครับ เป็นงานโฟมนะครับผม โฟมที่ใช้ก็จะเป็นโฟมขนาด ห้ามิลกับโฟมปอนด์ สองนิ้วนะครับ